ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วยรายการนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ในวันนี้นำสามคู่เด็ดๆมาเจอกันอีกเช่นเคยรายการนะครับผมกับ แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ครับผมพบกับ แอสตันวิลล่า ครับและก็เรนเจอร์ครับผมพบกับสเปอร์และก็ลองครับผมเลนนะอ่านว่าอะไรก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าออกเสียงไม่ถูกนะครับผมเล่นอ่ะผมขออนุญาตเรียกว่าเลนแล้วกันนะครับผมพบกับอินเตอร์มิลานนั่นเองนะครับผมก็สามคู่เตะต่างเวลากันด้วยแล้วกันนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่คู่แรกกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับผมพบกับแอสตันวิลล่าในเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนั่นเองนะครับผม ก็เป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับผมทางด้านของสตีเวนเจอราร์ดนะครับผมที่คุมทีมแอสตันวิลล่าเนี่ยได้มาพบกับคู่แค้นคู่เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมน่าจะดูเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับผมอีกทางแอสตันวิลล่านี่ก็ยังมีคูตินโญ่ที่เรียกได้ว่าอยู่ในช่วง top form อยู่ด้วยแล้วกันนะครับผมแต่ว่าทางด้านของแมนยูนี่หลายๆคนก็คงจะได้ดู ตอนที่เจอกับลิเวอร์พูลใน ประเทศไทยแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะดูเดือดพอตัวเลยแล้วกันนะครับผมก็ปีนี้อาจจะเป็นปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ว่าได้นะครับผมเอาว่ายังไงก็แล้วแต่สถิติการพบกันเนี่ยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมก็น่าจะทำได้ดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยแล้วกันนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่ถ้าเทียบกับ head to head นี่ยังไงแมนเชสเตอร์ได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่า สถิติมันฟ้องนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่นี่ผมขออนุญาตกาไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันนะครับผมแต่ก็อย่าลืมดูราคาอัตราน้ำดำน้ำแดงด้วย เรนเจอร์ครับผมพบกับสเปอร์นะครับผมเรนเจอร์พบกับสเปอร์ในเวลาสามทุ่มแล้วกันนะครับผมยังไงใครที่อยากจะลองเล่นดูนะครับผมก็สามารถที่จะสมัครได้เลยนะครับผมที่เว็บไซต์ ฟีฟ่า หนึ่งสอง โก นั่นเองนะครับผมหรือว่าจะคลิกที่ลิงก์ข้างล่างคลิปนี้ก็ได้เลยแล้วกันนะครับผมยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้อย่างแน่นอนเลยแล้วกันนะครับผมส่วนคู่นี้นี่เรียกได้ว่าเตะในเวลาสามทุ่มบ้านเรานะครับผมก็เป็นเวลาที่ดีเลยแล้วกันนะครับผมที่เราจะได้ผ่อนคลายบิดขี้เกียจแล้วก็มานั่งดูบอลกันอย่างสนุกสนานนะครับผมเรนเจอร์ครับผมพบกับสเปอร์เรนเจอร์นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เอ่อเรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแบบ เคยยิ่งใหญ่มาก่อนนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอยู่ดิวิชั่นที่ไม่ใช่ดิวิชั่นสูงสุดของทางด้านอังกฤษทางด้านของพรีเมียร์ลีกนั่นเองนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยสเปอร์ก็ยังคงดูเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับผมอีกทั้งเขาเพิ่งจะได้ลิชาลิสันมาด้วยนะครับผมซึ่งเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกว่าผมชอบมากๆเลยแล้วกันนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยถ้าถามถึงประเทศเนี่ยผมเป็นคนที่เชียร์บราซิลนั่นเองนะครับผมก็เลยจะติดตามนักเตะบราซิลค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมและสเปอร์ก็ได้ชิชาลิสันไปครอบครองนะครับผมก็เป็นว่ายังไงสเปอร์ในยุคนี้น่าจะดูเดือดเผ็ดมันอย่างแน่นอนนะครับผม ลองมาดู head to head กันก่อนเลยดีกว่านะครับผม head to head นี่เรียกได้ว่าโอ้โหเรนเจอร์นี่ชนะมาสามนัดติดเลยแล้วกันนะครับผมส่วนสเปอร์นัดล่าสุดนี่ไปเสมอให้กับเซบีย่านั่นเองนะครับผมแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ชนะมาสองนัดติดนั่นเองนะครับผม ก็เอาเป็นว่าถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วนี่ยังไงสเปอร์ก็กินขาดแน่นอนครับผม เพราะฉะนั้นผมขอกาที่สเปอร์แล้วกันนะครับผมเล่นล่องลืม <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละมันเป็นเสียงของฝรั่งเศสเนาะมันจะทำให้เราออกเสียงแบบว่าอาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาหรือว่าอาจจะออกเสียงแบบ เรอมองรองอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผมอ่ะประมาณนี้ละกันนะครับผมพบกับอินเตอร์มิลานนะครับผมห้าทุ่มนั่นเองนะครับผมก็เรียกได้ว่าอะไรจะหยุดอินเตอร์ได้นะครับผมในช่วงนี้อินเตอร์นี่ค่อนข้างจะดูเดือดเผ็ดมันนะครับผมถึงแม้ว่าจะไม่สามารถคว้าแชมป์ซีเรียอามาได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าอินเตอร์ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ยิ่งใหญ่ มากๆในลีกอิตาลีนั่นเองนะครับผมถ้าเทียบกับ เอ ซี มิลานนี่ เอ ซี มิลานนี่เรียกได้ว่าโอ้โห เป็น ทีมร่วมเมืองกันนะครับผมแต่ว่าเป็นคู่กัดคู่แค้นกันนะครับผมว่าอินเตอร์หรือว่ามิลานจะเป็นเจ้าแห่งมิลานนั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยอินเตอร์มิลานครับผมพบกับลองเลนลม ออกเสียงผิดออกเสียงผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมในเวลาห้าทุ่มครับผมเรามีนัดกันอย่างแน่นอนนะครับผมก็เอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเรามาดูสถิติการพบกันของทั้งสองนี้สองทีมนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับผมว่าสถิติที่ผ่านมาสามนัดเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับผมทางด้านอินเตอร์มิลานนะครับผมก็เรียกได้ว่านัดล่าสุดไปเสมอนะครับผมส่วนทางด้านของรองเน่โอ้โหชนะมาสามนัดติดเลยและกันนะครับผมก็เรียกว่าอาจจะประมาทไม่ได้นะครับผมแต่ว่าบอลมันเป็นบอล pre-season นะเนาะอะไรก็เดาได้ยากนะครับผมอินเตอร์มิลานอาจจะเอาตัวแบบว่าตัวแปลกๆมาลงก็ได้นะครับผมหรือว่าทางด้านของเอ่อเลนเนี่ยอาจจะจัดหนักจัดเต็มเพื่อที่จะเอาชนะอินเตอร์มิลานก็ได้นะครับผมเอาว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าถ้าเทียบกับชื่อชั้นหรือว่าถ้าเทียบกับ ภาษีเนี่ยผมคิดว่ายังไงน่าจะเป็นอินเตอร์มิลานที่น่าจะเอาชนะได้นะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วยังไงผมขออนุญาตกล้าฟันธงที่ เอ ซี มิลานเออไม่ใช่ เอ ซี มิลานอินเตอร์มิลานแล้วกันนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ตามนี้แล้วกันนะครับผมแมนยูพบกับเอเวอร์ตันครับผมแมนยูชนะส่วนทางด้านของเรนเจอร์พบกับสเปอร์นี่ก็เป็นสเปอร์ที่น่าจะชนะนะครับผมส่วนอีกคู่หนึ่งก็เป็นอินเตอร์อย่างแน่นอนนะครับผมยังไงสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมสามคู่ใหญ่ๆยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยแล้วกันครับผมยังไงสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันครับผม